รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไอไอไอโฟนมีไม่ใช่หรอ
มีอะไรครับ
มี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 ปืนเอเลี่ยนไง
ใช่แต่ว่า แต่ว่าผมผมไม่ได้ให้ไง
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บเก็บเก็บผลไม้เข้าตู้ฟรีซด้วยเดี๋ยวผมเดี๋ยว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 ผมไปกว้าเดี๋ยวผมไปคว้านหาไอ
ฮะ
ค่าพันแผล
ได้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 
คว้านหาเอ่อ ผ้าพันแผลแป๊บ
ต้องไปคว้าหาเลยแหละ
อืมเดี๋ยวผมหาเองนะ
ครับ ระหว่างนี้นะครับ ถ้าได้ยินแต่เสียนะครับ ไม่ ก็ทำใจเอาอ่ะนะครับและที่ในเกมนี้ก็ไม่มีรูปแบบที่ว่าก็คือ คนตายไม่คนตายดูคนอื่นเล่นได้อะไรแบบนี้
โอ้เสียดายมากอ่ะ
จริง เสียดายแบบเทโรล่ามากเทโรบอมมาก
เสียดายมากตัวเกม ตัว ตัวเกมน่าจะให้อัปเดตแบบว่าเอ่อให้เราให้ให้สามารถดูคนอื่นเล่นได้ด้วยอ่ะ
ใช่นะครับ
มันจะเป็นประโยชน์มาก
ดังนั้นก็ฟังพวกเราคุยไปแล้วกัน แล้วก็ฟัง แล้วก็ดูเพียวเขา
ก็นั่นแหละฮะก็นั่นแหละฟังไอโฟนบ่นไปแล้วกันนะฮะ
ทำของเขาไปแล้วกัน บ่นนะฮะ แล้วก็ดูไอ้เพียวเขาอันนี้ไปแล้วกันนะฮะ
โอ้ย
ตัวจีนะผมต้องผมตอนนี้ต้องกินจริงๆอ่ะเพราะว่าหิว นะฮะ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฝากด้วยฝากด้วย
โอเค
อืมกินเค้กเหรอ
ไม่ได้กินกินกินพวกผลไม้นี่แหละเนี่ยผลไม้ต้องก็เก็บไว้แล้ว
อ๋อก็กินไปเหอะกินไปเหอะกินไปเหอะไม่กินไปเหอะ
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแต่
หมด
แต่เหลือไว้เป็นเชื้อเพลิงฉุกเฉินด้วยนะ
โอเค
ไปกินจนหมดนะครับ
ฉุกเฉินแบบเสีย
โอ้โห
โอ
เมื่อกี้เหยียบเมื่อ้กี้เหยียบหมาป่าเลยอะ
เจอแล้วเหรอครับ
ก็ไปเหอะท่านผู้ชมไม่เห็นหรอก
ครับผมเห็นบอนวินฮะ
มันมีแต่ราเป็นมาปาเดียวได้ลาลาลาย
ฮะ เดี๋ยวนะโฟนเห็นผมได้ไง
ผมก็ดูคนอื่นได้ครับ เนี่ย ผมดูคนอื่นแบบว่านี่ได้แต่ผม เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้ดูคนอื่น แต่ว่าผมเห็น แบบว่าบอนวิ่งอะไรเนี้ยแล้วก็เห็นเพียว ตัดต้นไม้นะครับ
อ๋อนะครับ อ๋ออ๋ออ๋อนะฮะเห็นเพียวเห็นเห็นเพียวกำลังตอกอยู่นะฮะ
บ้านคุณเอ้ยไอเสียบอกเก็บดิ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคุณกำลังเป็นผู้พิทักษ์อยู่นะเนี่ยอย่าพึ่งอย่าโอ้โหตาย
เฮ้ยเพียวไปช่วยเลยไปช่วยเลยไปช่วยเลยอ่ะ
อ่าเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละตอนเนี้ย
เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนอย่าอย่าพยายามเลยนะว่าเราตายหมดว่ะ
จริง
พอแล้วเนี่ย
โอ้โห
ผมว่าผมว่าได้แค่วันที่ได้แค่สามสิบ อี พี นะ
นั่นไงจับมือแล้วไงบ้า
แต่ถ้าแต่ถ้าได้แค่สามสิบอีพี
ไอ้บัญชีทูทูไม่มี เดี๋ยวก่อนนะเสียดายบัญชีทูทูไม่ไม่ไม่มี Robux ด้วย
ใช่
ตอนนี้ผมก็เหลือเจ็ดสิบห้าโลบะและบ้าจริง
โอเค
โอ
เดี๋ยว้เดี๋ยวขอโทษนะ
ยมือและมือและไอ้บ้าเนี่ย
แต่มันจำเป็นจริงๆนะครับเยอะ
ตายแล้ว
กวางก็มาแล้วครับทุกคน
เออทำไงต่อละอ้าวมันอันนี้ทำไมอะครับสุขภาพจัด
<laughs> มันมามันมากวน
วอนหา ส่วนดนตรีนะฮะ อือฮึ โอเค ลองไปก่อนนะจ๊ะต้องต้องผมต้องถูกใครสักคนก่อนอ่ะเออ นั่นแหละ
กดแล้ว
เดี๋ยวนะ ชุบ iPhone เสร็จแล้ว ถ้าจะชุบผมอ่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ผมมีถ่านมีเชื้อเพลิง
โอเคจ้ะ
เก็บแล้วก็ไปชุบ เก็บแล้วก็ไปชุบผมที่ฐานนะ
โอเคเดี๋ยวรอให้เช้าก่อน
เพราะว่าเพราะว่าตรงที่ผมเพราะว่ารอบๆที่ผมอยู่อันตรายมาก
รอเช้าก่อน
โหเดี๋ยวนะขอดูสิ
อยู่อยู่ในเขตออกว้าใช่ไหมอยู่ในเขตออกว้าใช่ไหม
ด้วย เพลิงด้วยแต่แต่มันอันตราย
นั้น เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยมาทีหลัง
ว่าว่าไง
เดี๋ยว เดี๋ยวอย่าลืมนะ อย่าไปสนใจมัน ถ้ามันตามมาคุณต้องรีบเก็บให้ไวแล้วก็รีบกลับมาโอเคนะ
นะครับ เอาง่ายๆเลย ออกไปอย่าหยุดตี
ใช่